สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่คือรายการวันๆของผมกับ Azur Lane part ที่ 33 นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรือที่จะเข้ามาใน Event Microlayer Medley Rerun แต่ว่าผมจะยังไม่พูดถึงตัวของเรือใหม่ 2 ลำนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันอีกทีหลังอัปเดต แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยทำออกมาเนี่ยไม่ได้เจาะลึกนะครับ แค่มาพูดคุยกันเฉยๆ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าลำไหนผมพอรู้ว่ามันดีหรือมันโอเคจริงเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้ฟังดูก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีตรงไหนที่ผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถเม้นเข้ามาบอกมาแก้ไขได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูลำแรกกันเลยดีกว่า ลำแรกเป็นตัวของ Intrepid นะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Essex และเป็นเรือระดับ SR สีทอง ก็ลำนี้เนี่ยผมค่อนข้างอยากได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มี เวลาในการสร้างเนี่ยใช้ 4 ชั่วโมง 25 นาทีนะครับ ก็ skill แรกนะครับ เมื่อทำการโหลด Air Strike เสร็จจะปล่อยเป็นเหมือน Air Strike พิเศษนะครับ ที่มีเครื่องบิน Helldiver damage จะขึ้นกับ Level skill และการโจมตีนี้จะทำให้เรือประจันบาน เรือประจันบานลาดตระเวน และเรือประจันบานบรรทุกเครื่องบิน ที่โดนการโจมตีนี้เกิดสถานะเกราะแตก ก็ skill แรกเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะมันทำให้พวกเรือประจันบานแต่ละประเภทเนี่ยเกราะแตก ซึ่งอาการเกราะแตกเนี่ยมันจะทำให้เรือที่ติดสถานะนี้โดน damage จากกระสุนแรงขึ้น 8% เป็นเวลา 6 วินาที แต่มันจะไม่ stack นะ และก็ในเดือนหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปตามที่ไลฟ์สดเขาประกาศไว้นะครับ บอส meta ที่จะเข้ามามันคือฟุโซ meta ซึ่งเป็นพวกเรือประจันบานพอดี ทำให้ผมมองว่าถ้าใครยังไม่มี Intrepid เนี่ย ก็ลองหาเก็บไว้ปั้นเผื่อเอาไปลองใช้กับบอส meta ดูก็ได้นะครับ skill 2 นะครับ Formation Shift การต่อสู้ครั้งที่ 1 3 และ 5 ของการลงด่านที่มี Intrepid เข้าร่วม เรือลำนี้จะเพิ่มค่า AVI 15% ส่วนการต่อสู้ครั้งที่ 2 4 และ 6 จะลด damage ที่เรือลำนี้ได้รับ 12% skill 3 The Fearless Fighting 1 ครั้งต่อการต่อสู้ เมื่อเรือลำนี้เลือดต่ำกว่า 20% เรือลำนี้จะไม่ได้รับ damage จากการเผาไหม้เป็นเวลา 30 วินาที และ damage อื่นๆที่เรือลำนี้ได้รับจะลดลง 25% เป็นเวลา 20 วินาที ก็ผมแนะนำว่าควรหานะตัวของ Intrepid เนี่ย แต่ว่าบางคนอาจจะมีแล้วเพราะว่ามันเป็น Event Rerun นะครับ ลำต่อมา Reno เป็นเรือลาดตระเวนเบาชั้นแอตแลนตานะครับ เป็นเรือระดับ SR สีทอง เวลาในการสร้าง 1 ชั่วโมง 10 นาที skill แรก Vigilant Supporter เมื่อเริ่มการต่อสู้ถ้ามีเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือบรรทุกเครื่องบินเบาในตี้เดียวกัน เรือลำนี้จะเพิ่มโอกาส critical ของปืนหลัก 35% และจะเพิ่ม damage ที่เรือลำนี้ทำใส่เรือพิฆาต และเรือลาดตระเวนเบา 10% ตามจำนวนเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือบรรทุกเครื่องบินเบาในตี้ของเรานะครับ stack สูงสุด 3 ครั้ง การต่อสู้ 4 ครั้งแรกของการลงด่าน เรือบรรทุกเครื่องบิน หรือเรือบรรทุกเครื่องบินเบาทุกลำในตี้เดียวกันจะลด damage ที่ได้รับลง 10% skill 2 Reno Reactor เมื่อเริ่มการต่อสู้เรือลำนี้เพิ่มค่า Anti-Air 15% และ Fire Power 15% ทุกวินาทีที่เรือหลังของเราโดน damage เพิ่มค่า Anti-Air และ Fire Power 6% stack สูงสุด 2 ครั้งจนจบการต่อสู้ ต่อมาเป็น Reno Barrage นะครับ อันนี้มันเป็นเหมือน All Out Assault อ่ะ แต่ของ Reno มันจะต่างจากชาวบ้านหน่อยอ่ะ คือถ้าใส่ปืนหลักเป็นปืนของเรือพิฆาต จะเพิ่มค่า Efficiency ของปืนหลัก 10% และจะยิงเต็มกำลังเมื่อยิงปืนหลักครบ 10 ครั้ง แต่ถ้าใส่ปืนของเรือลาดตระเวนเบา จะยิงเต็มกำลังเมื่อยิงปืนหลักครบ 8 ครั้งนะครับ ก็เท่าที่ดูจาก skill เนี่ย ก็น่าจะเหมาะกับการเล่นกับพวกเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ลำต่อมา Bremerton นะครับ เป็นเรือลาดตระเวนหนักชั้นบัลติมอร์ ระดับ SR เวลาในการสร้าง 2 ชั่วโมง นอกจากสร้างได้แล้วเนี่ย มี drop ในด่าน B3 D3 แล้วก็ด่าน SP ด้วยนะครับ แต่ต้อง node boss เท่านั้นนะ และยังสามารถแลกได้ใน Event Shop ด้วยนะครับ ก็น่าจะใช้แต้มอยู่ประมาณ 8,000 นะ skill แรก Blasting Burst Wing เมื่อเรือลำนี้นะครับ ยิงด้วยปืนหลัก จะมีโอกาส 30% ที่จะเพิ่ม damage ปืนหลักของเรือลำนี้ 30% เป็นเวลา 3 วินาที และจะ cooldown 5 วินาทีนะครับ และยังมีโอกาสอีก 70% นะ ที่จะยิงกระสุนพิเศษที่เป็นกระสุน HE damage จะขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับ และจะ cooldown 10 วินาที skill 2 One for the Team เมื่อเริ่มการต่อสู้ ถ้าเกิดว่าเรือลำนี้อยู่หน้าสุดของเรือ vanguard ลด damage ที่เรือลำนี้จะได้รับ 20% เป็นเวลา 30 วินาที ถ้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้จะเพิ่มค่า Anti-Air ของเรือลำนี้ 25% จนกระทั่งจบการต่อสู้ ผมว่าน่าจะพอเอาไว้แทงได้ในระดับหนึ่งนะ เคยคิดว่าจะปั้นใช้อยู่นะ แต่ว่าไปปั้นลำอื่นแทนก่อนนะครับ ถัดมาเป็นเรือ Elite นะครับ เริ่มที่ Cooper กันก่อนนะ Cooper เป็นเรือพิฆาตชั้น Allen M Sumner skill แรก Black Cat Cyclone รู้สึกว่าจะมี skill เดียวด้วยนะครับ ทุกๆ 20 วินาทีนะครับ จะปล่อย Air Strike เครื่องบินทะเล เรือลำนี้จะเพิ่ม Fire Power 15% และจะเผยเรือดำน้ำศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 10 วินาที และเพิ่ม damage ที่เรือดำน้ำเหล่านั้นจะได้รับ 10%เป็นเวลา 10 วินาที 1 ครั้งต่อการต่อสู้ ถ้าเรือลำนี้ใส่ PVY 5A Catalina เมื่อเรือลำนี้เลือดต่ำกว่า 40% จะปล่อย Air Strike พิเศษ damage ของ Air Strike จะขึ้นอยู่กับ Level Skill นะครับ ก็ผมมีรูป GIF ที่ตัดมาจากคลิปที่ผมพยายามอัดเอาไว้ดูด้วยนะว่าไอ้ skill นี้มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งไอ้รูป GIF ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย มันค่อนข้างสังเกตยากเหมือนกันนะ ก็เลยแคปรูปจากไอ้คลิปเดียวกันเนี่ยมาให้ดูนะครับ ก็จะเห็นเป็นเหมือนระเบิดกำลังตกใส่เรือดำน้ำ ซึ่งผมนั่งสังเกตดูแล้วว่ามันเป็นระเบิดจากเครื่องบินจริงๆนะ แต่ผมไม่สามารถเอาตอนที่ใส่ไอ้ตัวคาตาลีน่าสักอย่างหนึ่งอะมาให้ดูได้นะครับ เพราะว่า Event รอบก่อนเนี่ยผมไม่ได้แลกเอาไว้นะ คือมันเป็นเกียร์ที่ ได้จากการแลกใน Event นะครับ คืออ่าน skill แล้วก็เห็นรูปแบบ skill ไปเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันเท่นะ มันน่าสนใจดี แต่คือผมไม่รู้ว่า มันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่เคยใช้งานน้องแบบจริงจังเลย ถึงผมจะค่อนข้างชอบน้องก็เถอะ แล้วก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่า skill ของน้องเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ แถม skill น้องเนี่ยมันมี skill เดียวด้วยนะ แว็บหนึ่งเนี่ยผมหวังว่าน้องจะได้ retrofit แต่น่าจะยากนะครับ เพราะว่า มันเพิ่งมีของ Ark Royal ไปไง จริงๆไอ้เรือพิฆาตคลาสนี้นี่ผมไม่ชอบทุกลำเลยนะ ไอ้เรือใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยที่มันชื่อว่า Ingram หรือสักอย่างหนึ่งอ่ะ ก็เป็นเรือพิฆาตคลาสนี้เหมือนกันนะครับ ลำต่อมาเป็นเรือดำน้ำชื่อ Bluegill นะครับ เป็นเรือดำน้ำชั้นกาโท เป็นระดับ Elite นะ น้อง Bluegill เนี่ยสร้างไม่ได้นะครับ แต่จะได้จากการเก็บแต้ม milestone ครบตามที่กำหนด skill แรก Blue Hunter เพิ่ม damage ของเรือลำนี้ที่สามารถทำใส่เรือพิฆาตและเรือลาดตระเวนเบา 15% skill 2 Extra Oxygen จะเพิ่มค่าออกซิเจนให้กับเรือลำนี้ 40 นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าผมดูพวกเรือดำน้ำไม่เก่งนะ ต่อมาเป็น Marblehead นะครับ เป็นเรือลาดตระเวนเบาชั้นโอมาฮ่า เป็นเรือระดับ rare สีฟ้า เวลาในการสร้าง 1 ชั่วโมง 5 นาที skill มีอยู่อันเดียวนะครับ คือ Quick Reload ทุก 20 นาทีจะมีโอกาส 60% ที่จะเพิ่มค่า reload ของเรือลำนี้ 40% เป็นเวลา 10 วินาที ลำนี้จำได้ว่าผมได้แล้วนะครับ แต่เหมือนช่วงหนึ่งเนี่ยช่องเรือจะเต็มก็เลยย่อยทิ้งไป มาที่ลำสุดท้ายกันครับ ก็จะเป็นตัวของน้อง Casablanca น้องเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเบานะครับ และก็เป็นเรือระดับ rare น้องไม่สามารถสร้างได้นะครับ แต่จะสามารถแลกได้ใน Event Shop และมี drop ในด่าน Event B1 B2 แล้วก็ D1 และ D2 นะครับ ผมจำได้ว่าน้องเก่งนะ แต่ไม่รู้ว่าเก่งยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดู skill กันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็ skill แรกนะครับเป็น Quick Take Off เมื่อเรือลำนี้ปล่อย Air Strike โอกาส 15% ที่ Air Strike รอบต่อไปจะทำงานทันที skill นี้น่าจะยังไม่ใช่ skill ที่ทำให้น้องดูเก่งนะครับ skill 2 Supporting Wings buff ต่อไปนี้นะครับ จะทำงานตราบที่เรือลำนี้ยังคงอยู่ อย่างแรกคือเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มค่า AVI 12% และค่า Reload 10% ให้กับเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือบรรทุกเครื่องบินเบาทุกลำในตี้เดียวกัน และจะลดการ reload Air Strike ครั้งแรกของเรือลำนี้ 25% อย่างที่ 2 ก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มค่า reload และค่า AVI 8% ให้กับเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือบรรทุกเครื่องบินเบาทุกลำที่ไม่มีเรือลำนี้อยู่ในตี้นั้น แต่ skill นี้จะไม่ stack กับ skill เดียวกันนะครับ โอเคผมรู้แล้วว่าทำไมน้องเก่งนะ ก็น้องล่อ buff ข้ามตี้ได้ไง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่า skill น้องมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องไปลองปั้น skill 2มาลองใช้ดูแล้ว แถมน้อง buff เรือบรรทุกเครื่องบินทุกชาติด้วยนะ แล้วถ้าให้เดาเนี่ยนะครับ ผมว่าน้องน่าจะพอเอาไปใช้ปั้น EP ให้พวกเรือวิจัยที่ต้องใช้เรือหลังอเมริกาได้อยู่นะ เพราะมันน่าจะพอ buff damage ให้เพื่อนในตี้ได้อยู่อะซึ่งมันน่าจะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับเรือหลังอะมันน่าจะได้ MVP เยอะขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือน้องเป็นเรือฟ้าน้องใช้น้ำมันน้อยนะครับ ใช้แค่ 10 เอง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัวของข้อมูลเรือ เดี๋ยวไปดูในส่วนต่อไปกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ผมจะขอพูดถึงเรื่องเกียร์ที่จะแลกได้หน่อยแล้วกันนะครับ คือผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องเกียร์เท่าไหร่นะ แต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยไอเกียร์ที่มีให้แลกรอบนี้เนี่ยนะครับ มันควรจะเก็บไว้นะ ไอเกียร์ที่ว่าเนี่ยมันคือเกียร์ที่มีชื่อว่า VT18 Squadron นะครับ ใช้แต้ม 2,000 ในการแลก เป็นเครื่องบินตอร์ปิโด bomber นะครับ แล้วผมไปดูมาเนี่ย มันเป็นเครื่องบินตอร์ปิโด bomber ที่ดีมากลำหนึ่งเลยนะ และไอเกียร์ตัวเนี้ยมันมี skill บอกว่าเวลาเจอศัตรูที่เป็น เรือประจันบานและเรือประจันบานลาดตระเวน damage จะแรงขึ้น 3% นะครับ และเมื่อเครื่องบินลำนี้โจมตีศัตรูที่เป็นเรือประจันบาน เรือประจันบานลาดตระเวน หรือเรือประจันบานบรรทุกเครื่องบิน จะมีโอกาส 60% ที่เรือเหล่านั้นจะติดสถานะน้ำท่วม 9 วินาที ซึ่งสถานะนี้นะครับ damage จะขึ้นอยู่กับค่า AVI ด้วยนะ ส่วนอีกอันก็คือไอตัว PBY 5A Catalina นะครับ คือผมไม่ชัวร์ว่ามันใส่ให้ลำอื่นได้ไหม แต่ที่แน่ๆเนี่ยใส่กับ Cooper มันจะมีผลกับ skill ด้วยนะครับ แต่มันไม่ใช่เครื่องบินทั่วไปนะครับ ถึงรูปมันจะเป็นเครื่องบินก็เหอะ เพราะว่ามันเป็นแค่เกียร์เสริมนะ คือจริงๆผมไม่รู้แหละนะครับว่าตัวเกียร์ตัวเนี้ยมันดียังไง หรือไม่ดียังไงนะครับ แต่เหมือนจะมี skill ที่ทำให้ลดโอกาส เจอเรือ Ambush นะครับ เรือ Ambush ก็ถ้าแปลเป็นไทยมันจะเป็น เรือซุ่มโจมตีอะไรนะครับ มันจะลดโอกาสเจอไอเรือ Ambush เนี่ย 10% นะครับ แล้วมันจะเพิ่มค่าหลบหลีกไอพวกเรือ Ambush อีก 10% ด้วยนะ ส่วน stat ที่จะเพิ่มเมื่อสวมใส่ไอเกียร์ตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่มค่าต่อต้านเรือดำน้ำหรือถ้า เรียกง่ายๆ มันก็จะเป็นค่า ASW นะครับ และก็ค่าความแม่นยำด้วยนะครับ ก็ผมไม่ได้บอกไปนะครับว่ามันเป็นเรือชาติไหนเนาะ ก็ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเรืออเมริกาหมดเลยนะครับ แล้วก็ไอ้2ลำใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย มันก็เป็นเรืออเมริกาอีกนั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่พูดไปนั่นแหละนะครับว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวของเรือใหม่2ลำอีกทีช่วงหลังอัปเดตนะครับ เพราะว่าผม ขี้เกียจเอา 9 ลำรวดมาพูดในคลิปเดียวอ่ะขี้เกียจนะครับ คือแค่7ลำนี่ก็ลำบากแล้วนะครับ
自宅から帰ってきたみんなの出迎え？ちょろいちょろい。そこで見ていろよ。
แล้วก็คลิปในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นวันพุธเนาะก็น่าจะเป็นตัวของรีวิวเรือของฉันนะครับ ก็รอติดตามดูว่าจะเป็น เรือลำไหนเนาะแล้วก็น่าจะเจอกันอีกก็วันพฤหัสนะครับ มันก็น่าจะเป็น วันพฤหัสนี้ผมเดาว่ามันน่าจะอัปเดตนะครับ เพราะว่าตัวของ Event Phase แรกเนี่ยเขาบอกว่าจะหมดวันที่ 18 แล้วผมเดาว่าวันที่ 19 น่าจะเป็นอัปเดตนะครับ ก็น่าจะเป็นอัปเดตไอ้ตู้กาชาเข้าอ่ะตู้กาชา Event ซึ่ง ก็เดี๋ยวมารอดูผมเกลือกันได้นะครับ ผมจะสุ่มสักประมาณ3 roll นั่นแหละนะ คงไม่เกินนี้นะครับ จะโชว์ให้ดูนิดนึงโชว์เกลือนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel 1011 โต และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อ ให้มันแจ้งเตือนนะครับว่าผมได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย